โหสมัยนี้อากาศร้อนขนาดนี้นะจะนั่งทำอะไรทั้งทีถ้ามีพัดลมนี่ไม่ไหวนะร้อนแล้วมันหงุดหงิดอ่ะมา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 โอ้นี่ร้อนร้อนมากๆเลยนี่ดูสังเกตเหงื่อโอ้โหแล้วถ้าเกิดจะต่อปลั๊กไฟออกมาจากบ้านโอ้ยลากพัดลมออกมาใช้งานไม่ไหวหรอกนี่พัดลมแบตเตอรี่แบบนี้ ของTANZUนี่จะเปิดเบอร์หนึ่ง หรือเบอร์สอง โอ้ย โอ้ ค่อยยังชั่วเหมือนสวรรค์มาโปรดยังไงอย่างนั้นเลย <laughs> นี่แล้วเราก็วางตั้งไว้ครับก็ทำงานโน่นนี่นั่นไปนะยิ่งมาคนทำงาน ดี ไอ วาย โหมีพัดลมแบบนี้โอเคเลย คือก็อย่างที่บอกครับสามารถเอาไปใช้ได้ทุกที่ครับเราจะไปทำกิจกรรมนอกวงนอกบ้านโน่นนี่นั่นนะใช้งานได้หมด สะดวกดีด้วยขนาดไม่ใหญ่มากน้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ พกพายัดใส่รถไปเออร้อนๆเอามาเปิดใช้งานได้หรือถ้าท่านใดที่มีแบตเตอรี่ของTANZUแบบนี้อยู่แล้ว เนี่ยแบบนี้นะก็สามารถเอามาใช้ด้วยกันได้เลยสั่งแต่เฉพาะตัวพัดลมแบบเนี้ยไม่แพงนะถ้าจำไม่ผิดสี่ร้อยกว่าบาทนะเฉพาะตัวพัดลมเปล่าแบบนี้นะเรามีแบตอยู่แล้วก็มาใช้ด้วยกันได้เลยครับผมนะ หรือถ้าท่านใดไม่มีแบตนะก็เลือกเอาอยากจะได้แบบแบตเตอรี่อ่ากี่เซลล์กี่ก้อนเลือกเอาได้เลยนะครับผมตามสะดวกก็ประมาณนี้ผมไปทำงานต่อก่อนเด้อขอบคุณมากผมสวัสดีครับ